สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะประกาศนะครับรับซื้อเหรียญ1บาท นะครับเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญนะครับเป็นเหมือนเหรียญนี้นะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 5,000 บาทครับต้องบอกไว้เลยว่าเหรียญ1บาทรุ่นนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นมีอยู่ในมือครับเนื่องจากว่าจำนวนการผลิตนั้นจำนวนมากครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญที่นะครับมีรูปแบบที่นะครับเกิดขึ้นจากวัดวาอารามนั่นเองครับทุกท่านครับความเชื่อและความศรัทธานั้นทำให้เหรียญนั้นมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับหลายคนนั้นนะครับก็อาจจะเคยนะครับพบเจอเหรียญที่นะครับเป็นรูปแบบที่มีโค้ดแบบนี้อยู่ในมือนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเติมความรู้ให้นิดนึงนะครับในเรื่องของโค้ดนะครับที่อยู่บนนะครับเหรียญว่าโค้ดแบบไหนที่นักสะสมเนี่ยนะครับเขาได้เล่นหากันแล้วก็นะครับได้เก็บสะสมกันครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญที่มีโค้ดบนเหรียญนั้นนะครับเกิดขึ้นจากนะครับเกจิชื่อดังมีใครบ้างนะครับที่นะครับถือว่านะครับเป็นโค้ดที่หายากและก็มีการเล่นกันในกลุ่มนักสะสมครับผมจะมาเริ่มต้นที่นะครับเหรียญแรกกันนะครับเหรียญแรกนะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับ1บาทตราแผ่นดินครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนี่นะครับที่เห็นเล่นหากันในเรื่องของราคาเกินหน้าเหรียญบางคนก็รับเช่ารับซื้อกันเหมือนกับนะครับพระทั่วๆไปนี่แหละนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่าครับใครชอบแบบไหนโค้ดอะไรนั่นเองแต่ตามข้อมูลของเรานะครับที่มีการนิยมเล่นหากันที่พบเจอกันเนี่ยนะครับคือโค้ดนี้ครับ นะครับเป็นโค้ดของนะครับเนี่ยฮะตรงนี้นะครับสังเกตดูโค้ดแบบนี้นะครับขออนุญาตส่องให้เพื่อนๆดูนิดนึง เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับตัวเลขของโค้ดด้วยนะครับว่าเป็นโค้ดแบบไหนอะไรยังไงนะครับนี่ฮะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เป็นโค้ดที่เป็นแบบ มีรูปศาลาเนี่ยนะฮะเพื่อนๆพอจะทราบไหมครับว่าโค้ดที่เป็นรูปศาลาเนี่ยเป็นโค้ดของเกจิท่านใดครับนี่ฮะ นะครับ โค้ดที่เป็นศาลานี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นโค้ดของ หลวงปู่ทิมครับ นะครับนี่เป็นโค้ดของหลวงปู่ทิมนะฮะที่เป็นรูปศาลาแบบนี้ ก็มีการเล่นหากันอยู่นะครับเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบว่าตกลงซื้อขายกันอย่างไรเพราะว่าเหรียญที่เป็นโค้ดที่ทำขึ้นมาใหม่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากนะครับครั้งแรกที่ผลิตนั้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนว่ากันไม่ได้นะครับว่าจะซื้อหากันอย่างไรบางคนก็เล่นกันแพงนะครับแพงไม่แพงนั้นอยู่ที่นะครับคนซื้อกับคนขายนะครับเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับโค้ดต่อมาครับโค้ดต่อมาครับโค้ดหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่านะครับ โค้ดนี้เนี่ยจะหายากกว่าโค้ดนี้นะครับสังเกตดูนะครับ โค้ดฝั่งซ้ายนี่จะหาง่ายกว่านะครับนี่ฮะ ฝั่งซ้ายนี่จะหาง่ายกว่านะครับที่เป็นโค้ดศาลาแบบนี้แต่ถ้าโค้ดมีเลข3นี่จะหายากกว่าครับ นะครับลองสังเกตดูได้นะครับนี่ฮะโค้ดแบบนี้นะครับขออนุญาตนะฮะของหลวงปู่ทิมทั้งคู่นะครับ แต่ว่านะครับจุดที่นะครับหายากเนี่ยนะครับคือเป็นตัวเลขแบบนี้ฮะ เป็นเลข3นี่นะครับจะหายากกว่าในเรื่องของโค้ดนะฮะ นี่ครับแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้ก็สามารถที่จะเก็บไว้บูชาได้ก็เนื่องจากว่านะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับเป็นพระเกจิชื่อดังแล้วก็เหรียญหรือว่าพระของท่านนี่มีราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่านะครับอยู่บนเหรียญนั้นก็มีบางกลุ่มบางท่านนี้นะครับชื่นชอบในเรื่องของโค้ดของหลวงปู่ทิมนะครับที่เป็นเลข3นี่ฮะแบบนี้นะครับจะหายากกว่านะครับหายากกว่าที่เป็นศาลาแบบธรรมดาแบบนี้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับในเรื่องของโค้ดนะครับเหรียญโค้ดเนี่ยนะฮะเหรียญโค้ดของท่านที่นะครับเคยส่งมาหาเรานี่จำนวนมากเลยนะครับ นี่ฮะที่เป็นเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโค้ดที่เป็นรูประฆังแบบนี้ นะครับโค้ดที่เป็นรูประฆังเนี่ยนะฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ โค้ดที่เป็นรูประฆังเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ที่เราเจอกันเนี่ยนะครับเจอกันได้เยอะเนี่ยคืออยู่ในเหรียญ25สตางค์ปี 2500 กับ 50 สตางค์นะครับปี 2500 ครับแต่ว่าอยู่ในเหรียญครุฑแบบนี้หายากกว่าครับ นะครับต้องบอกว่าอยู่ในเหรียญ1บาทปี 2517 ครุฑเนี่ยนะครับซึ่งโค้ดนี้นะครับโค้ดระฆังนี่นะฮะ เป็นของเกจิชื่อดังนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขครับ นะครับเป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะครับเหรียญ1บาทนะครับที่เป็นนะครับเรียกว่าครุฑเนี่ยที่เป็นโค้ดของหลวง พ่อพรหมเนี่ยนะฮะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยจะหายากกว่าส่วนใหญ่ที่พบเจอก็จะอยู่ในเหรียญ25สตางค์แล้วก็เหรียญ50สตางค์ปี 2500 เท่านั้นเอง นะครับที่ได้เจอได้เยอะๆก็เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะครับ2017เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเงินตราเนี่ยหายากนะครับวัดวาอารามก็นะครับใช่ว่าจะมีเงินมากมายเมื่อก่อนนะครับการที่นำเหรียญนะครับ1บาทเนี่ยนะครับมาตีตาโค้ดแบบนี้แล้วก็แจกจ่ายให้ประชาชนบูชานั้นผมเชื่อว่าผลิตออกมาไม่เยอะหรอกนะครับนะฮะแต่ถ้าเป็น25สตางค์50สตางค์เนี่ยก็น่าจะเยอะกว่านะครับเพราะว่าตอนนั้นราคาก็น่าจะถูกกว่า1บาทอยู่แล้วล่ะตามราคาหน้าเหรียญนะครับจึงทำให้โค้ด1บาทที่เป็นรูประฆังเนี่ยน่าจะหายากกว่าโค้ดที่อยู่ใน25สตางค์แล้วก็50สตางค์นั่นเองครับวันนี้พูดถึงในเรื่องของเหรียญโค้ดนะครับขออนุญาตนิดนึงใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้ที่ไม่มีรูปโค้ดไม่มีอะไรเลยผมก็รับซื้อนะครับต้องบอกว่ารับซื้อจำนวนมากเลย นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับจะมีบางเหรียญเนี่ยขายได้แพงเลยนะครับสูงถึง 2,000 บาทต่อเหรียญเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านดูเป็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำเพื่อนๆนิดนึงเหรียญ1บาทครุฑดิบางเหรียญเนี่ยจะหัวกลับลงมาแบบนี้ถ้าเราหมุนเหรียญนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับถ้าเราหมุนเหรียญแบบนี้จะหัวกลับลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ที่เจอแต่บางเหรียญนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญนี้นะ สังเกตดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะแพงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงดิ่งเลยเนี่ยนะครับจะมีราคาสูงถึง 2,000 นะฮะลองดูเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับบางเหรียญนี้นะครับรูปครุฑเนี่ยจะได้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้แต่นี้เป็นเอียงเนี่ยเอียงนี่ราคาจะไม่เท่าไหร่นะครับเอียงราคารับซื้อนี่จะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าครุฑนี่นะครับตรงขึ้นดิ่งเลยเนี่ยเอาเลยนะครับสภาพอย่างเงี้ย1,000นะครับแต่ถ้าแบบนะครับเป็นสภาพสวยๆคมๆเลยเนี่ยนะครับสูงถึง 2,000 เลยนะครับแบบนี้แต่เหรียญปกติทั่วไปรับซื้อหรือเปล่าต้องบอกว่ารับซื้อนะครับรับแบบไม่อั้นเลยจะเป็นครุฑ10 บาท5 บาท1 บาทแบบนี้ผมรับหมดเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับ แล้วมาต่อที่เหรียญที่ผมนะครับจะให้เพื่อนๆเนี่ยหากัน นะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่นะครับถือว่านะครับผมตามหาอยู่นะครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับเหรียญ1บาทนี่นะฮะ ที่เป็นนะครับ หลังเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์ปี 2520เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาเจอนะผมให้ 5,000 นะครับสูงสุด 5,000 นะครับประเมินให้นะครับคืออย่างนี้นะฮะลองสังเกตดูนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตซูมให้คมๆนิดนึง มันจะได้เข้าใจนะครับขออนุญาตซูมเข้ามาใกล้ๆ ผมหาเหรียญที่มีโค้ดนี้และแบบนี้นะครับเหมือนกับเหรียญนี้เลย ใครหาเจอนะครับ 5,000 บาทนะครับผมยินดีบูชากับท่านนะครับลองสังเกตดูนะครับโค้ดแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่ฮะโค้ดแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นโค้ดแบบนี้ฮะ นี่ครับเหมือนล่มเนี่ยนะฮะนี่นะฮะแบบนี้นะ ฝั่งขวามือเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะแบบนี้นะเป็นเหมือนทอทหารนะครับขออนุญาตครับ นี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับนี่โค้ดนี้นะฮะโค้ดนี้นะฮะลองดูนะครับนี่ฮะถ้าเหมือนเหรียญนี้ผมซื้อเลยนะครับ นี่ฮะแบบนี้นะครับเป็นความชอบเฉพาะบุคคลนะครับผมต้องยืนยันว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะเป็นที่เดียวเนี่ยที่กล้ารับซื้อ 5,000 นะครับเหรียญมีโค้ด2โค้ดตรงนี้นะครับ1 2นะครับ2โค้ดและจุดสุดท้ายที่ท่านต้องดูเหรียญของคุณเลยนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเหรียญนี้มีโค้ดแบบนี้แล้วปรากฏว่าเหรียญของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ฮะ เป็นขวางแบบนี้นะครับมีโค้ดด้านหน้าและเป็นขวางแบบนี้โค้ดนี้แบบนี้เหรียญแบบนี้ครับผมซื้อให้ในราคา 5,000 บาทครับทุกท่านครับเนี่ยฮะแบบนี้นะครับเป็นโค้ดแบบนี้และเป็นขวางนะเหรียญเป็นขวางนะครับผมยินดีรับซื้อให้ในราคา 5,000 บาทนะครับฝากไปด้วยแล้วครับสำหรับใครที่มีเหรียญนะครับ1บาทปี 2520 อยู่ในมือที่มีโค้ดแบบนี้แล้วก็เป็นพระเศียรขวางนะครับสามารถติดต่อแล้วก็นะฮะส่งมาประเมินราคาได้นะครับที่ QR Code แล้วก็ ID นี้ครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้น 4 ช่องทางเลยนะครับติดต่อได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆครับทำไมถึงให้เพื่อนๆนะครับแอดไลน์ ID เพราะว่าผมจะได้เห็นเหรียญด้วยนะครับว่าเหรียญของคุณตรงที่เรารับซื้อหรือเปล่าถ้าใช่ผมประเมินราคากลับทันทีนะที่อ่านข้อความนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขออนุญาตอ่านอย่างเดียวเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆเนี่ยนะครับรอให้ผมไปอ่านไลน์อยู่เนี่ยเป็นหมื่นๆต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับนะฮะถ่ายภาพคมๆหน้าหลังนะครับมีอะไรก็นะครับถ่ายภาพคมๆหน้าหลังถ้าเป็นคุด1บาทแบบนี้เขียนบอกด้วยนะครับว่ามีกี่เหรียญนะครับเวลาถ่ายเหรียญมาเพื่อนๆเขียนบอกเลยว่ามีคุด1บาทแบบนี้ 3,000 เหรียญครับอาจารย์นะครับมีหมื่นเหรียญครับอาจารย์อย่างนี้นะครับ บอกจำนวนที่อยู่ในมือด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีอย่าถ่ายมาแค่เหรียญเดียวเดี๋ยวผมเข้าใจว่าเพื่อนๆนั้นมีแค่เหรียญเดียวนั่นเองครับทุกท่านเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลการรับซื้อและก็ข่าวสารตลาดนักสะสมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะครับสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกได้หน้าช่องนะครับนะฮะกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆท่านก็กลายเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับจะมาขายให้เราเราก็รับซื้อนะครับจะซื้อไปนะครับสะสมเราก็ยินดีที่จะขายให้สำหรับสมาชิกแต่ถ้าไม่ใช่สมาชิกเราขอซื้อท่านอย่างเดียวนะครับส่งภาพประเมินราคาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดขอบคุณนะครับรูปหัวใจด้านล่างคลิปด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ